มีผู้ใหญ่ ครับเป็นจากค่าย ป๊ะสั่งย่าสอนนะครับ มาชวนไปทำพิธีกร ไปทำ นักแสดงอะไรประมาณนี้ครับ
กลับเข้ามาค่ะสู่ช่วงเปิดกลุ่พระใหม่นะคะในวันนี้นะคะเราจะไปเปิดกุนะคะ พญาเต่าเรือนพญาเต่าเรือนนะคะพี่ต้นคือทิพย์คิดดูนะเอ้ยพญาเต่าเรือนก็ต้องแบบเกี่ยวกับอายุยืนหรือเปล่า
ใช่
อันนี้เนี่ยเราไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่แต่ในวันนี้เรามีผู้รู้ค่ะ
ครับ
อืม
มีผู้รู้ผู้สร้างและก็ผู้ที่จะอธิบายแน่นอนอธิบายได้ดีกว่าเรานะครับและก็รวมกระทั่งถึงว่าพุทธคุณจำนวนการสร้างเอ๊ะทำไมและทำไมต้องเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ
ค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะคุณจะได้เจอกับผู้รู้ของเราอย่างแน่นอนนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับคุณเชษฐ์ชาติการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับพี่
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าพญาเต่าเรือนเนี้ยนะคะ ทำไมถึงต้องเป็นพญาเต่าเรือน
โอ้จุดเริ่มต้นที่มาเอ๊ะทำไมอยู่ๆเราจะสร้างพระ
อ่า ใช่ อืม
ทำไมต้องเป็นพญาเต่า
คือพญาเต่าเรือนนี่นะฮะ มีมาในพระไตรปิฎก
ครับ
นะครับคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเต่า
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
เคยให้ทานเนื้อหนังให้กับพรานที่หลงทาง
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือยึดมาเพราะว่าแต่ว่าที่สร้างเนี่ยก็คือว่า ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า หลวงปู่บุญธาถาว
อ่าครับ
ค่ะ
โรเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยคนจะไม่รู้จัก
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้ว่าท่านเองเนี่ยเป็นอาจารย์หลวงพ่อคูณนะฮะ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
อ๋อ
ครับเป็นคนที่สอนวิชาดูดยามวลโต ให้กับหลวงพ่อคูณ แล้ว
อืม
อืม
คาถาเนี้ยเขาเรียกว่าคาถากรอกยาใหญ่ถ้าทางภาษาอีสานแต่เผอิญตอนนี้หลวงพ่อคูณก็เลิกดูดยา
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วแต่ว่าเป็นคาถาตัวเนี้ยท่านก็เลยเอามาเสกเป็นคาถาพญาเต่าเรือน
อ๋อ
อืมครับ
ซึ่งมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มาก
อ๋อ
ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี่เป็นลักษณะยังไงครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นคนพื้นที่คนรอบๆวัดเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าถ้าใครเข้าไปในบริเวณวัดจะเกิดความลุ่มหลงงงงวย
อื
อืม
ม
ถ้ามาแล้วก็จะมาอีก
ค่ะ
ให้แล้วก็จะให้อีก
อืม
อ๋อครับ
ครับอันนี้คือพญาเต่าเรือน
ค่ะ อ่ะแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบนะคะสมมุติว่า คือมีคนเช่าบูชาพกติดตัว
ครับ
ก็เท่ากับว่าเพิ่มเสน่ห์เหรอคะให้กับตัวเองอ๋อเหรอ
ฮะ จัดว่าเป็นมหาเสน่ห์ถ้า
โอ
อืม
เกิดว่าเอาพระคาถาตัวเนี้ย
้
ไปเสกขี้ผึ้ง
อืม
อืม
ทางวัดก็ทางหลวงปู่เนี่ยท่านบอกว่าเนี่ยคือกวางเหลียวหลัง
อืม
นั่นคือความขลังความกวางเหลียวหลังก็คือเดี๋ยวอธิบายนิดนึงคือกวางเนี่ยเป็นสัตว์ป่า
ครับ
ค่ะ
อืม
ใครจะเข้าใกล้เนี่ยไม่ได้แ
อื
อืม
ม
ต่ถ้าเข้าใกล้ปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าเขาจะต้องเกิดความพิศวงงงงวย
อื
เขาเดินนี่เดินอะไร
อ๋อ
ม
เขาก็จะเหลียวกลับมามองอยู่อย่างนั้น
อ๋
ฮะ
อ๋อ
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์
อ นะคะก็คือของพญาเต่าเรือนนี่เอง
อืม
ครับ
อ่า
พญาเต่าเรือนที่ผมได้จัดสร้างขึ้นถวายหลวงปู่บุญทาเนี่ยนะฮะคือท่านมีอายุ101
ครับ
ปี
ครับ
อ๋อณปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ครับณปัจจุบันซึ่งร่างกายท่านเป็นบอกได้เลยว่าเป็นคนโบราณนะร่างกายท่านใหญ่โตและท่านบวชบรรพชามาตั้งแต่สามเณร
โอ้โฮ อื้อ
ไม่เคยสึก
อืม
ฮือโอ้โฮ
นะครับ
อุ๊ย
หาดูได้ยากฮะ แล้วก็ท่าน
อา
อยู่ในเขตของทุ่งกุลาแถวนั้นเขาเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งทุ่งกุลาเลยก็
อืม
โอ้โห
ว่าได้
อุ๊ยแสดงว่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะรู้จักหลวงปู่บุญธาหมดทุกคนเลยเหรอคะ
ก็ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นในบริเวณเขตทุ่ง
อ๋อ
อืม
กุลา
อา
ท่านเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง
อ๋อ
และ
แสดงว่าคนบริเวณตรงนั้นเนี่ยให้ความเคารพและศรัทธาหลวงปู่บุญธามาอย่างมากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูรายการของเราอยู่ค่ะและอยากจะมาร่วมบูชาวัตถุมงคลที่ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ หลวงปู่บุญธานะคะสามารถที่จะติดต่อเราได้แต่วันนี้ขอให้บอกราคาก่อนละกันนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่เอ้ยราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บอกราคานิดนึงค่ะ
อ๋อได้ฮะก็คือเหรียญมันจะมีอยู่3แบบก็คือแต่เหรียญทองแดงธรรมดาที่เปิดให้คนทั่วไปบูชาเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ครับ เราไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านบูชาเพราะอย่างนั้นก็ถือว่ามีทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าที่เราทำให้พิเศษสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ เป็นที่ติดตามรายการนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะฮะก็คือเนื้อทองแดง
ค่ะ
กับเนื้อฝาบาทเนื้อฝาบาทก็คือเนื้อสีเหลืองแล้ว
อืม
อ่า
ก็ลงยาเป็นพิเศษ
ครับ
ลงยาราชาวดี
ครับ
โอ้โห
ซึ่งด้านหลังเนี่ยเป็นมังกรนะฮะจะสวยงามมากแล้วก็จะแก้ปีชงกันเสนียดจังไรเพราะว่ามังกรนี่ก็เป็นเทพเจ้านะคุณต้น
โอ้โห ใช่ครับ
อืม
เป็นสัตว์ในเทพเจ้าเป็นสัตว์ของตำนาน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีคุณวิเศษที่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะทำไมตัวมังกรถึงเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
โอ้โห
ครับอธิบายได้แล้วว่ารูปยันที่วางไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นยันที่มีเฉพาะจริงๆสำหรับ
ค่ะ
ครับ
เหรียญนี้
อ๋อค่ะอ่ะแล้วแต่ละเหรียญนี้ราคาแตกต่างกันยังไงคะ
ฟัง
ก็เหรียญธรรมดาที่เปิดทั่วไปให้คนได้บูชาเนี่ยนะฮะก็ มีประมาณ
อา
2,500 เหรียญซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
หมดแล้วเห
มีคน
ทางวัดหมด
รอคะ
จองไปหมดแล้ว
แล้วฮะหมดไปแล้วหมดแต่ว่าที่เก็บไว้ให้บูชาสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คือ อย่างละ101 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
101 องค์ก็คือเนื้อฝาบาทลงยาราชาวดีเนี่ย101 องค์
อืม
เนื้อทองแดงลงยาราชาวดี101
อืม
องค์ ซึ่ง
อืม
อ๋อ
ราคาผมบอกได้เลยว่าเป็นราคาที่พิเศษมากฮะเพราะ
ค่ะ
แหม
ว่าเป็นราคาที่หลังจองไม่ได้บวกก็คือ
ครับ
อ่า
399 บาท
ทั้งสองเนื้อเลย
อ๋อ
ทั้งสองเนื้อฮะ
ใครชอบทองแดง
ครับ
ก็ได้
ได้
ใครชอบฝาบาทก็ได้
ก็ได้
หรือจะเช่าทั้งคู่ไปเลยก็ได้
อ๋อ
ครับได้ก็เรียกว่าเป็นเต่าทอง
ครับ
เออ
ครับเต่าทอง
นี่ หนูว่าจะพอเหรอคะ จะพอเหรอคะที่ร้อยอย่างละน้อย101องค์
คือ101 องค์เนี่ยเราต้องบอกไว้เลยคำว่า101คือท่านเป็นเกจิอยู่ที่จังหวัด
อ่า
อืม
ร้อยเอ็ด
ครับ
ค่ะ
แล้วปีนี้เนี่ยท่านอายุ101 ปีพอดี
โอ้โห
ก็
อันนี้ถือว่า
เขาเรียกว่า
ถือว่า
เป็นเลขมหามงคลนะเป็นเลขมหามงคล
อืมมงคลมากแต่ที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
จะไม่พอสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราละสิเพราะว่านะคะคือชื่อเสียงของท่านเนี่ยโด่งดังมากแถมยังเป็นนะคะพระครูนะคะของ สมของหลวงพ่อคูณด้วยนะคะก็คือว่าใครเนี่ยรู้จักประวัติท่านดีอยู่แล้วแต่ว่าทิพย์อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับครับ ครับ
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์นี้มีไหมคะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนิดนึงแล้วกัน
เอาแบบสดๆเลยนะวันที่ผมไปสัมภาษณ์ท่านเพื่อที่จะมาลงในหนังสือขออนุญาตเอ่ยนามนิตยสารนิด
ได้ครับ อืม ครับ
ได้ค่ะ
นึงก็คือนิตยสารพระเครื่องทรัพย์แผ่นดิน
ครับ
ซึ่งตัวผมเองผมเป็นบก.อยู่ผมก็พานักข่าวไป
อ๋อ
ครับ
อืม
สัมภาษณ์เพื่อที่จะซักถามประวัติท่านอะไรท่าน
อืม
อืม
เชื่อไหมฮะลืมอยู่นั่นแหละครับ
ลืม
อืม
กว่าจะออกมาจากวัดได้เนี่ยลืมออกมาแล้วก็ลืมไอ้นู่นลืมไอ้นี่สองหนสามหน
อะไรครับ อ๋อ ลืมของหรือลืมวันเวลาหรือ
ลืมทั้งของลืมว่าจะต้องไปทำอะไร
โอ้โห
โอ้โห
แต่ถ้าจะคุยเรื่องปาฏิหาริย์ของท่าน3 วันไม่จบฮะ
อืม
กับวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านได้เคยได้จัดสร้างออกมาคุยไม่จบจริงๆ
อืมโอ้โห
อืม
เพราะว่าท่านอายุเป็นร้อยปีนะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ
ใครได้ไปเนี่ยรับรองว่าเรื่องเสน่ห์เนี่ยมีแน่
มีแน่นอน
นะครับ และที่สำคัญก็คือพญาเต่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืน
ครับ
นะครับไปไหนมาไหนเขาเรียกว่า มีเกาะมีกระดองคอยคุ้มภัยให้ด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ
อืม
คือเหมาะสมมากสำหรับแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ปีแล้วเผอิญปีนี้เป็นปีมะโรงแล้วก็เป็นปีเกิดของท่านนะ
อืม
อ๋อท่านเกิดปีมะโรงเหรอคะ
เป็นปีมังกร ครับ
อ๋อ
อ๋ออุ๊ย
เป็นปีมังกรด้วย
คุณผู้ชมคะคือให้คุณนึกภาพเรียงไปแบบนี้นะคือหนึ่งเนี่ยเรามีอย่างละ101องค์
ครับ ใช่
อายุของท่านตอนนี้ก็101ปีแล้วท่านก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้โห
แล้วปีนี้เป็นปีมะโรงท่าน
ครับ
ใช่
ก็เกิดปีมะโรงเช่นกัน
ใช่ฮะ
ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะคะสร้างมาเพื่อแบบมหามงคลจริงๆมหาเสน่ห์เมตตานะคะแล้วก็ค้าขายนี่ช่วยหรือเปล่า
ใช่ฮะ โอ้โหแน่นอนนะถ้าเป็นของพวกนี้นี่บอกไว้ได้เลยว่ามาแล้วก็จะมาอีกให้แล้วก็จะให้อีกไม่มีหมดฮะ
อืม อืม
ค่ะ
จะมาหาเรื่อยจะมาอะไรเรื่อยก็ดูอย่างวัดหลวงพ่อคูณเห็นไหมฮะ
โอ้โห
อืม
คนนี่เข้าไปเอาเงินไปให้ท่านท่านนั่งอยู่เฉยๆ
อ่า
เป็นร้อยล้านพันล้านนะ
แหมฟังแล้วรู้สึกว่าพญาเต่านี่เขาเรียกว่าไม่ธรรมดา
อ่า ใช
ครับ
นะครับผมพูดได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ที่สำคัญวันนี้คือ
่ อ่า
ทางรายการเราก็ แหมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เขาเรียกมี
ใช่ใช่
วัตถุมงคลดีๆนะครับมาที่คุณเชษฐ์ได้พามาแล้วก็น้องทิพย์ก็เห็นรู้สึกว่า
นะคะ
วัตถุมงคลหลายๆอย่างมาวันนี้เราฟังแล้วรู้สึกว่าเรา
อ๋อ ใช่แต่
อินนะเข้าถึงนะ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็อยากจะรู้นะว่าผู้หญิงเนี่ยสมมติว่าทิปเนี่ยทิปอยากจะคล้องอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ฮะเพราะว่าพญาเต่าเรือนนี่นะฮะบอกกันตรงๆเลยว่าเป็นอุปเทศของพระคาถา
อ่า
โอ้
อืม
แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายถ้าดวงตกดวงซวยให้เขียนชื่อแล้วก็ภาวนาพระคาถาเนี่ย
โอ้
เอาไว้ใต้หมอนชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองฮะ
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เกิดปีชงเนี่ยสมควรที่จะคล้อง
ต้องใช้เลยก็บอกแล้วกันอาถรรพ์แก้ปีชง
อ๋อ ลมพัดลมเพช่วยได้หรือเปล่า
โอ้
ได้หมดฮะคุณนี่ผมพูดตรงๆนะ สัตว์ที่เป็นเจ้าโลกอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ
อ่า
สูญพันธุ์ไปหมดแต่เต่านี่ไม่มีอะไรทำไมไม่สูญพันธุ์ครับ
เออ ใช่นะคะพี่ต้น
เต่าเขาเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะ
ครับ
อ่า
ครับมายุคแต่สมัยเขาเรียก
แต่ไม่สูญพันธุ์
ใช่
ค่ะนะคะ
เสือช้างกวางกระทิงอะไรก็จะสูญพันธุ์ไปหมดถ้า
อ่า
โอ้
เขาไม่แน่จริงเขาก็ไม่อยู่มายันทุกวันนี้
นั่นน่ะสิ
อ่านะคะ
นะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะโทรมาได้เลยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะ 086 340 5405 086 340 5406 นะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยให้พี่เชษฐ์นะคะย้ำราคาอีกนิดนึงละกันองค์ละเท่าไหร่คะ
399 บาทครับ
ครับ
อันนี้คุ้มมาก
ราคานี่คือเบ็ดเสร็จโอนตังมา399 บาทปั๊บอีก3 วันรอรับพระรอรับพญาเต่าเรือนได้ที่บ้านเลย
ได้เลยฮะเพราะว่านี่มันเป็นช่วงที่สงกรานต์เทศกาลพอดี
อ่า
อ๋อ
ย่างเข้าปีมะโรงไทย
อืม
โอ้ปีใหม่ไทยไง
โอ้โห
ปีใหม่ไทย
เออนะคะปีใหม่ไทยทิพย์ก็เกิดปีมะโรงเหมือนกันนะคนเกิดปี
อืม
ต้องใช้ฮะ
มะโรงควรที่จะมีใช่ไหมคะ
ต้องมีแน่นอน
อย่างนั้นทิพย์ก็ต้องรีบออกไปโทรสิต้องรีบจองเพราะว่ามีเพียงแค่101องค์เท่านั้นใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมขารีบโทรเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เรียกได้ว่า2เบอร์นี้นะพี่ต้นนะเ
ครับ
ครับ
ป็นเบอร์ที่ พูดคุยได้ทุกเรื่อง
โอ้
ทุกเรื่องจริงๆ
ได้ถ้าเราพูดคุยกันเรื่องเฉพาะวัดไม่ได้ทุกเรื่องหรอกแหมเฉพาะเรื่องวัตถุมงคลก็พอเรื่องแฟนหายเรื่องยืมตังค์ห้ามอย่าโทรมาแต่ถ้าท่านอยากจะได้ของที่จะช่วยที่ตามแฟนได้
<laughs> อ่า นี่ อ่า อ่า
ตามเงินทองที่หายไปผมเชื่อว่าพญาเต่าเรือนจะเป็นทางออก
อ่า
ในรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยเหลือท่านได้นะครับ
ใช่นะคะอุ้ยพูดถึงเรื่องตามแฟนอันนี้ช่วยพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงละกันความรักความรักเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมคะพี่เชษฐ์
ได้ฮะชื่อท่านบอกแล้วพญาเต่าเรือนอะไรที่ไม่ดีเมื่อแฝงไว้กับตัวก็จะเลือนหายไป
อ๋อเออมีความหมายนะพี่ต้น
มีความหมาย
อันนี้เป็นคำที่โบราณท่านว่าไว้เลยนะครับ
อ่า อ่าเอาเป็นว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครก็ตามค่ะที่สนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะแต่วันนี้ถือว่าเรานะคะ ดีใจมากนะคะที่พี่เชษฐ์ได้นำสิ่งดีๆนะคะมาฝากทิพย์พี่ต้นและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะคะกับพญาเต่าเรือนนั่นเองนะคะของหลวงปู่บุญทาจังหวัด
ครับ ครับ
ครับ
ร้อยเอ็ดค่ะอย่าลืมค่ะ 101มีเพียงแค่101องค์นะคะอย่างละน้อย101องค์แล้วก็ตรงกับปีเกิดของท่านด้วยนะคะก็สามารถมาสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ใครที่มีปาฏิหาริย์ดีๆก็อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาในรายการด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เชษฐ์ชาตการมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆแล้วก็นำสิ่งดีๆเนี่ยมาฝากทิพย์พี่ต้นแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ